เอาทุก Achievememt เลยก็ได้ครับอ่า What What the เย้เห็นป่ะฮะเราก็จะได้ทุก Achievememt เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเราก็ไปกันต่อได้เลยอ๋อ ซึ่งเราก็สามารถ ลบจอเนาะ โอเคฮะเราเอาข้อความออกไปนิดนึงฮะมันเกะกะลูกตามากเลยฮะโอเคครับเรา อ่ะ โอเคครับตามนั้นแหละฮะโอเคครับเราก็ ซึ่งเราจะต้องเอ่อลงไป มา quest ต่อไปเลยแล้วกันฮะเราจะต่อ โอ้ขี้หูกระเด็นนะฮะมันช่างเสียงดังซะเลย เฮ้โอ้ โอเคครับเราก็จะมาต่อซึ่งภารกิจต่อไปเนี่ยฮะ <laughs> ทำไงกับข้อความเนี่ยผมอ่านไม่ได้ เขา diamond in the เหมือนเราจะต้องนับ diamond อะไรสักอย่างแป๊บนึงไอ้ข้อความมันเกะกะมากเลยเขา diamond in the cube อ่ะอ่านอ่านอ่านไม่ไม่ไม่ใช่เอาหลบไปที่หลบไปที่ข้อความหลบไปให้นับ diamond ใน มันยังเป็นกลางวันอยู่อ่า time set night แวบแวบ ให้นับข้อความเนี่ยฮะไม่ไม่ใช่ให้นับข้อความให้นับได้โอ๊ย นี่มันเป็นอะไรที่เลวร้ายมากเลยนะเนี่ยอ่ะหมด
ขอให้มีความสุขกับเสียงดนตรีแล้วกันนะโอเคครับ
เขาให้เรานับ diamond ในพื้นที่ตรงนี้ฮะ นี่ฮะเราก็แบบทับ enchant ลักษณะคล้ายแบบนี้แล้วก็ใส่ชื่อตัวเองแล้วก็ตามด้วย เขาให้เรานับ diamond ตรงนี้ฮะ หมดยังอ่ะ เอาให้สบายใจเลยอ่ะโอเคครับ